รีวิวบ้านพักพูลวิลล่าที่พัทยา บ้านหลังใหญ่ค่ะทุกคนมีสระว่ายน้ำมีสไลเดอร์ มีทั้งหมด 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำข้างในจะเป็นยังไงพาไปดูกันจ้า เราชอบสระว่ายน้ำที่นี่นะเขามีให้เลือกทั้งแบบสระผู้ใหญ่แล้วก็สระเด็กค่ะทุกคน แล้วก็มีสไลเดอร์
มาแล้ว
มาเลยค่ะ เพื่อนมาซัดโทรศัพท์ปิวเลย
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศห้องนั่งเล่นนะ อันนี้เป็นห้องนั่งเล่น
ห้องกว้างเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยห้องนั่งเล่น
ห้องนี้จะมีทั้งครัวคาราโอเกะทีวีเป็นสมาร์ททีวีนะ
ใช่ ร้องเพลงแทงสนุกค่ะห้องนี้แล้วก็มีห้องครัว
เฮ้ยนี่ไงมุมครัวมุมครัว
นี่เตาแก๊สค่ะทุกคนประกอบอาหารอุ้ยมีหม้อซึ้งอย่างใหญ่เลยนี่
นี่นะครับ แล้วก็พวกแก้วชามจานมีให้ครบเลย
จานชามครบค่ะไม่ต้องพกมาค่ะที่นี่ ห้องนี้จองได้เปล่า
เฮ้ยห้องนี้จองเหรอ
จองอีกแล้วเหรอเขามีอะไรห้องนี้
ทีเด็ดอยู่
อะไรเหรอลีน่าบอกห้องน้ำเด็ดเด็ดยังไงเดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน
มันมีคนเขาวะเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศห้องน้ำนะห้องนี้สวยมากเลยสาวๆน่าจะชอบห้องนี้
ฉัน สายคอนเทนต์ฉัน นี่ สีชมพูหวานแหววกับสีขาวค่ะทุกคน อันนี้ห้องที่2นะคะ นอนได้4คนเหมือนกัน บรรยากาศเหมือนกันเลย มีห้องน้ำในตัวค่ะ แล้วก็มีมุมแต่งตัว
นี่อุ้ยเวลาเปิดไฟเห็นไหมสวยขึ้นเลย
ใช่ อันนี้เขาแต่งแบบโทนสีขาวเนาะลูกเนาะ
ห้องนี้ก็นอนได้อีก4 คน
4 คนค่ะ อันนี้ห้องนอนที่ 3ใช่ค่ะ
ห้องนอนที่ 3ห้องนี้ก็นอนได้4คน
นอนสบายไหมบัส
เฮ้ย
ดีมากผมจะหลับแล้วเนี่ย ว้าว ว้าวเช็คก็ดีเนี่ย
เฮ้ย
ต้องการอะไร
เดี๋ยวเมียดู อันนี้คือห้องน้ำนะครับแล้วก็ทุกห้องนะครับก็จะมีแชมพูมีสบู่แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น
ใช่ค่ะ นี่แล้วก็ยังไม่หมดนะ มีไดร์เป่าผมทุกห้องเลย
เดี๋ยวเวลามาพูลวิลล่านะนี่ต้องมาปิ้งย่างแบบนี้
ซีฟู้ด เอามาปิ้งย่างแบบนี้ค่ะทุกคนอันนี้เตาปิ้งย่างเขามีให้นะ นี่
นี่น้ำแข็งมีให้ฟรี
มีน้ำแข็งให้ฟรีค่ะทุกคนสำหรับใครที่มีน้องๆเด็กๆมาเที่ยวด้วย ก็จะมีเสื้อชูชีพให้ด้วยนะคะ
ถ้าพร้อมแล้ว3 2ไป นี่โอ้โห ไปแล้ว โอ้นี่เพื่อนอีกคนมาแล้วเพื่อนอีกคน
มีเพื่อนอีกคนมาแล้วค่ะ
โหนี่ครับมุมนี้ก็จะมาถ่ายรูปเอาทุกมุมจริง
ฟิลฮาวายไหมลูก เขาจัดมุมให้เรามาถ่ายรูปด้วยนะคะทุกคนมุมนี้นี่เรามาถ่ายรูปกันได้นะ
นี่มันอยู่ตรงข้างสระว่ายน้ำเลยมาดูว่าดาวรูปดาวจะเป็นยังไงหนึ่ง เฮ้ย1 2 ชี้เป้านะสาวๆนะนี่มุมนี้โอ้โหใครว่าเกิดมุมนี้บวกหนึ่งมาหน่อย
มาแล้วมาแล้ว ตกแม่ลงแล้ว
นี่ตอนเย็นเราก็จะทำอาหารมากินกันตรงนี้โอ้ ถึกใจเลยเนาะดาวเนาะ โอ้
อร่อยอ่ะ
เป็นไงแม่แซ่บปะ
แซ่บ
โอ้นี่ตำสมลูกฝีมือลูกสาว
เห็นกับเขาเป็นคือแม่บ่แมนแม่เห็นบ่คอยแซ่บ
ขนาดตกเย็นมาทุกคนก็ยังเล่นอยู่เลยนะดาวก็ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยกิรินอนมืออื่นเลยเปล่า
อยู่ซื่อๆกระดันสะบือเอาใจไปหามองเจ็บ เธอไม่รักฉันสักนิดฉันมีรักให้เธอ โอ๊ยฉันลืมเนื้อ
นี่พี่การ
ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตาย
โอ้แม่ สองบี คอหักตาย
อันนี้คือ The Century Villa นะคะ มีทั้งหมด 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำค่ะทุกคน
เนี่ยเป็นกิจกรรมที่แบบเด็กๆน่าจะชอบเลยครับช่วงปิดเทอมมากันได้นะแบบนี้นะ
โอ้โห
<laughs>
ถ้าราคานะวันธรรมดาจะอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะ ต่อ 16 คนนะคะ ส่วนราคาวันเสาร์วันหยุดนะคะ จะอยู่ที่ 18,900 บาทต่อ 16 คนนะคะ ทุกคนลองคำนวณดูมันตกคนละเท่าไหร่
เฮ้ยมันตกคนละไม่ถึงพันเลยนะ
แชร์กันแล้วไม่ถึงพันค่ะ ถ้าใครชอบก็ตามมาได้นะ แล้วให้ดูพื้นที่บ้านนะ กว้างมากเลยนะ
นี่นะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ เราสามารถจอดรถได้ตรงนี้
ใช่
อันนี้ชื่อว่า Century
วิลล่าพัทยาค่ะทุกคน
นี่ครับ
พัทยา
ฟิน